นี่มาซื้อของ ไม่ถ่ายเด็ก เดินไปเอากาแฟ ได้พวกยาล้างจาน ไปเอากาแฟ นี่อร่อยอยู่นะคะ แต่หวาน ขิงค่ะ ขิงเชื่อมแต่ว่าหวานมาก ไปเอากาแฟ เอาเอสเพรสโซ่ เอายี่ห้อนี้ เอสเพรสโซ่แบบไม่มีครีม พวกนี้มีครีม อันนี้ three in one three in one อันนี้ two in one สามีชอบดื่มอันนี้ แต่รัฐไม่ชอบ อันนี้ก็เป็นกาแฟดำนะเนี่ย ตระกูลกาแฟทั้งหมดค่ะตรงนี้ ตระกูลวิตามินทั้งหลายแหล่ นะคะ ว่าจะมาซื้ออะไรของรัฐ หมดแล้วนะ นี่เป็นคอลลาเจนนะ คอลลาเจน 5,000 มิลลิกรัม ต่อ 1 เม็ด ยี่ห้อหัวใจคู่ใจดีนะ วิตามิน B12 เป็นเม็ด D3 วิตามิน D3 บวกซิงค์ด้วย เยอะนะคะ ง่ายค่ะ เอาไป1กล่อง นะคะ อันนี้อะไร ชอบแบบเป็นผง แมกนีเซียมของเรายังเหลืออยู่ พวกนั้นก็เป็นซิงค์ วันนี้ไปร้านค่ะ คนเยอะเยอะค่ะ รถมัน เด็กก็เยอะ คนก็เยอะ ร้านรองเท้ารถนะคะ รถเยอะด้วย ลูกค้าคู่ 11 โมงค่ะวันนี้ เดินซื้อของก่อน นี่ก็เป็นไปรษณีย์เป็นธนาคารด้วยนะคะ โพสต์บ้าง เวลาเราส่งของเราก็มาแวะส่งก่อนค่อยเข้าร้าน สะดวก นี่ร้านตัดผมคนแขก ไม่เคยเข้าหรอก ลมนะคะวันนี้ ไม่มีฝนค่ะแต่ลม รถอะไรขึ้นมาอย่างนี้ รถเยอะ ทางมาลาย ลมแรงแต่ฝนยังไม่ลงเม็ด โอเคค่ะ ขอให้มีความสุขกับวันทำงานนะคะ เข้าร้านแล้วค่ะ เดินไปร้านรม วันนี้ลงสาขาเก่านะ สวัสดีค่ะ ลาไปแล้วค่ะ ปิดคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ